จริงจังมันคือเขาเรียกความชอบ
อืม
ความชอบ คือบางคนชอบรถเขาก็จะดูจริงจังกับรถ แต่เราไม่ได้ชอบรถเราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำไมเขาจริงจังเช่นเดียวกันแต่ผมเชื่อว่าสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการและอยากได้อยู่แล้ว
เคยมีวันที่ไม่ออกกำลังกายบ้างไหม
อ่ามีครับแต่วันนั้นก็ วิ่งเบาๆ คือเหมือนเป็นเป็นการขยับร่างกายดีกว่า
อืม
ขยับร่างกายเบาๆ
เออเบาๆเบาๆนี่กี่กิโลคะ
ครับ
สองชั่วโมง
เบาๆสองสามโลอะไรเงี้ยแล้วก็ว่ายน้ำอะไรเงี้ยครับ
นั่นก็เรียกว่าเบาๆแล้ว
คือเวลาเราออกกำลังกายเรารู้สึกว่ามันช่วยทำให้เราสดชื่น
อืม
และทุกคนก็อยากจะสดชื่นในแต่ละวันถูกไหมเพื่อจะทำกิจกรรมต่างๆให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องลุกขึ้นมาออกทุกวันครับ
ใช้คำว่าติด
จริงๆเอาลูกเอาลูกมาออกด้วยไหมหรือว่ายังไงเขา
ถ้าวันหยุดเขาเห็นเขาก็ออกด้วยกันหรือเขาก็เห็นอยู่แล้วคืออย่างน้อยเนี่ยเราเราทำให้เขาเห็นว่าการออกกำลังกายมันเป็นสิ่งหนึ่งของชีวิตประจำวันไม่ใช่สิ่งแปลกเพราะเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าตอนเด็กเขามีเวลาเล่นแต่เมื่อเขาโตขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ห่างตัวแต่ถ้าเขาอยู่กับเราเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่ เราควรจะทำในแต่ละวันอยู่แล้วครับ
อืมอย่างนี้สำหรับลูกเราต้องมีโภชนาการเลยไหมแบบว่าต้องยังไงยังไงไหมอ่ะ
ในวัยเด็กจริงๆแล้วจะเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็คือทานอาหารมีประโยชน์นั่นแหละครับแต่ว่าในปริมาณที่แตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกันกับการขยับร่างกายนะครับแต่ว่าเอ่อสำหรับลูกก็ตามสไตล์เด็กบางทีเราก็มีให้เขาทานของหวานหรือสิ่งที่เขาอยากทานบ้างครับ
เป็นไงฮะกับช่วงเวลานี้กับการช่วยกันดูแลลูกต่างคนต่างช่วยกันดูแลแล้วเป็นไงบ้างมิกกี้
ก็สบายดีครับก็สนุกดีครับ
อืม เป็นไงบ้างเวลาสมมติถามเรื่องไปทริปต่างประเทศมันต้องวางแผนยังไงเพื่อเอาโนล่าเป็นหลักว่าจะไปเที่ยวดิสนีย์ไปเที่ยวนู่นยังไงบ้าง
ก็ที่ผ่านมาก็ก็ลูกเขาอยากไปไหนเขาก็จะมาบอกเราว่าแบบอยากไปเที่ยวดิสนีย์นะอยากไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม จริงๆเขา inspiration จากไหนหมายถึงว่าเขาดูมาจากไหนว่าเออเขาอยากไปที่นี่นะเพราะมันเป็นต่างประเทศไง
ก็ YouTube เปิด YouTube บางทีเราเห็น YouTube เราก็ยังอยากไปเลยใช่ไหมดูรีวิวดูอะไรพวกนี้เด็กก็ดู YouTube แล้วก็
เขาเขาเลือกหลายที่ไหมคะ
อ่าเลือกหลายที่ไหม ก็เห็นที่ไหนที่มันน่าสนุกแล้วเราผู้ใหญ่เองเราไม่เคยไปเราเอ้ยเด็กๆบางทีเราไม่มีโอกาสไงเฮ้ยเราก็อยากไปลองดูอะไรอย่างงี้
อ่าอ่ะแสดงว่าต้องต้องเลือกจากตัวเราด้วยเราอยากไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเอาเขาเลือกก่อนแล้วเราก็มาดูว่าเอ้ยน่าสนใจโอเคปลอดภัยทุกอย่างอ่ะแล้วก็ไป ครับ
ใน part ของพ่อแม่มันมีแบบว่าฉันอยากไปอันนี้มากกว่าหมายถึงว่าฉันอยากไปอันนี้
ใช่
เออใน part พ่อแม่ต้องคุยกันก่อนไหม
เหมือนเหมือนว่ามันมันมีสามเสียงไงต้องหาแบบว่าสองเสียงชนะหนึ่งเสียงไว้อย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็เสียงเดียวนะลูกเสียงเสียงเดียว ครับ
คือเอาลูกเป็นหลัก
ครับ
จริงๆเราเราเรากับเจนนี่สองคนเวลามีเหตุการณ์ที่ต้องช่วยกันดูแลลูกเราคุยกันกันยังไงฮะมิกกี้
ก็จริงๆอ่าเหมือนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างกับลูกเพราะว่าเราก็เลี้ยงกันมาเองตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้รู้ดีที่สุดครับ
อืมเห็นรู้สึกไงหลายคนยิ้มยิ้มแล้วมีความสุขไปกับหน้าที่ของเราทั้งสองคน
ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
ครับ ใช่
เออความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างหลายคนชื่นชมอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ผมเชื่อว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราสนุกกับมันนะครับมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าการลงทุนระยะยาวกับสิ่งสิ่งที่เรียกว่าลูก
อ่าฮะ
ครับ
กับเจกับเจนนี่เองมีการพูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนเรื่องลูกว่าเอ้ยจะยังไงดีจะวางแผนให้ลูกอะไรยังไงแผนต่างๆในชีวิต
ก็คุยกันปกติในในในเรื่องที่สำคัญเกี่ยวของของลูกอะนะครับเรื่องการเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเรื่องโรงเรียนหรือว่าอะไรมีการพูดคุยกันไหม
เรียนอยู่ครับอยู่โรงเรียนนะ เรียนมาสองปีแล้วครับ
อ่าแล้วดูแลกันยังไงฮะในการสลับกันไปรับลูกหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่ตามตามตารางงานครับ
กับเจนนี่เองฝั่งไหนมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมฮะนอกจากเรื่องลูกแล้วเรื่องอย่างอื่นอะไรเงี้ย
ก็ก็คุยกันปกติครับ
ก็คือไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเออขัดข้องหมองใจกัน
ไม่มีอะไรครับก็คุยปกติ
ถามถึงตอนนี้สภาพจิตใจหรือว่า ความโอเคของพี่มิกกี้เองเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็ผมก็คือจริงๆผมว่าก็เป็นเป็นอย่างนี้มามา พักหนึ่งแล้วหมายถึงแบบว่าผมก็ดูแลลูก
อืม อ่า
ออกกำลังกายทำงานเป็นหลักอยู่แล้วครับก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร
อ่า เออแต่แต่การที่หลายๆคนโฟกัสเรื่องชีวิตคู่ของเราสองคนนั่นโน่นนี่เรารู้สึกยังไงครับ
ก็ผมว่าโฟกัสมากกว่าตัวผมเองอีกนะ
อ่า
หมายถึงผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสตรงนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าเราก็มีสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันอยู่แล้วครับ
อืม อืม
สิ่งที่ฮีลใจล่ะคะพี่มิกกี้
ไม่ได้ต้องการฮิวอะไรเพราะว่าเราก็ก็อย่างที่บอกอะเราก็อยู่ของเรามาอยู่แล้ว
อ่า
เราไม่ได้ไม่ได้ฮิวอะไรแล้วก็ออกกำลังกายของเราปกติ
อืม
แล้วก็ดูแลลูกจริงๆก็ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมก็ออกกำลังกายทำงานดูแลลูกแค่นั้นเองอะ
อ่า
กับแฟนๆที่ให้กำลังใจค่ะพี่มิกกี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะ
อ่าก็จริงๆก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ที่แบบเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้แล้วโดยเฉพาะอ่าในเรื่องของเวลาเราทำคอนเทนต์สุขภาพเนอะ
อ่า
คนก็เข้ามารู้สึกว่าเวลาเขาบอกเอ้ยเออทำตามบ้างหรือว่าเฮ้ยมันดูง่ายจังเลยหรือว่าพี่ทำให้หนูรู้สึกลุกขึ้นมาดูแลตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกดีใจครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ